ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ครับขอการแสดงธรรมในช่วงเช้าครับ ญาติโยมก็นั่งกันตามอัธยาศัยนะ วันนี้ก็ตรงกับวัน พฤหัสบดีนะที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะเราก็ถือโอกาสนะฟังธรรมะ ในเรื่องราวนะในครั้งสมัยพุทธกาล นะมันก็เป็นเรื่องที่มันก็สะท้อนนะ ไม่ว่าเรื่องกรรมเนี่ย ทำดีมันก็ดีทำไม่ดีนะมันก็ไม่ดี พอทำบาปทำกรรมปุ๊บนะผลที่ได้ มันก็เกิดเป็นโทษเพน นะโทษเวรโทษภัยแก่ตัวเองนี่แหละนะมันไม่ได้ไป เบียดเบียนใครเขาเลยนะ นะก็จะได้ เว้นนะจากกรรมชั่วนะของพวกนี้มันทำไปมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์นะ ทำเองต้องทุกข์เองภายหลังนะซึ่งส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่เวลาคนเราทำอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมเนี่ยไม่ค่อยรู้ตัวกัน ไปรู้ตัวอีกทีตอนได้รับผลเนี่ยพอได้รับผลแล้วมันก็วุ่นวายใจแล้วมันแก้ไม่ได้แล้ว นี่ก็จึงเป็นที่มาที่ ผมก็ตัดไว้นะคนชั่วเนี่ยทำบาปก็ย่อมไม่รู้นะ เนี่ยคือไม่รู้นะไม่รู้ผลมันนะซึ่งถ้าปกติเรารู้แล้วว่าทำไปผลจะเป็นยังไงเนี่ยก็คงไม่ทำกัน เนี่ยคงเจริญกันแต่บุญแต่กุศลนะแต่อันนี้มันเป็นธรรมดา คือ สัตว์เนี่ย เวียนว่ายตายเกิดมาเกิดมาแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ไหลไปเรื่อย มันก็เพลินนะตามอำนาจความเพลินไป จะเกิดในภพภูมิไหนก็ตามนะก็มีความเพลินของเขาอยู่ เกิดทุคติภูมิมันก็เพลินกับทุกข์เนี่ยเกิดสุคติมันก็เพลินกับสุข นะมันก็จะลืมนะ ลืมว่าทำอะไรไว้ นะสุขแล้วลืมตัวนะก็ไม่ได้สร้างเหตุปัจจัยที่ดีต่อสุดท้ายก็วนกลับมานะ หมดบุญเนี่ยก็วนกลับมา ถ้าไปทำบาปเนี่ย ทำบาปทำอกุศลกรรมไว้ เยอะนะเกิดในทุกขติภูมิ เป็น เปรตบ้าง สัตว์นรกบ้างสัตว์เดรัจฉานบ้าง เนี่ยคือมันจะให้กลับมาทำสิ่งที่มันเป็นคุณงามความดีเนี่ยมันทำได้ยากเพราะว่ามันติดอยู่มันต้องใช้กรรมกันไปเนี่ยจนกว่าแรงกรรมมันจะหมด นะก็สำคัญเลยเนี่ยหลักสำคัญเนี่ยชาวพุทธไว้ ละเว้นจากบาปอกุศลกรรมไว้ก่อนเพราะว่าของพวกนี้เนี่ย คือ อำนาจแรงมันเยอะกว่า แรงมันเยอะกว่าเวลาที่เราทำกุศลเนี่ยชั่วขณะหนึ่ง แต่เพราะว่าจิตมันมีความเคยคุ้นจิตมันคุ้นกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะ เรื่องที่มันเป็นไปเพื่อเอาตัวเองเป็นที่ตั้งน่ะ นะมันจึงออกมายากนะนี่ก็เป็นเรื่องราวนะ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยท่านพระมหาโมคคัลลานะท่านก็ เดินเดินผ่านเขานะภูเขาคิชกูฏ แล้วก็เห็นว่ามี เปรตนะ เปรตก็สูงใหญ่นั่นแหละสูงยี่สิบห้าโยชน์นะเปรตตัวนี้ก็มีลักษณะ นะพิเศษกว่าตนอื่นก็มีไฟลุกออกมาจากหัว แต่ไฟลุกท่วมหัวเนี่ยลงมาที่เท้าเลย แล้วก็ไฟก็มีขึ้นมาจากที่เท้าอีกนะ ลามขึ้นไปถึงบริเวณหัว แล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือมาบรรจบกันตรงกลางตัวเนี่ยจากหัวก็ลงมาที่กลางตัวจากเท้าก็ลงมาที่กลางตัวมาเจอกัน ไฟก็ ลุมอยู่นะสุมอยู่นะที่เปรตนะ ท่านพระมหาโมคคัลลานะท่านเห็นนะท่านก็ยิ้มนะ ก็จะมีภิกษุที่ท่านตามมาด้วยอยู่ว่า เออท่าน พระมหาโมคคัลลานะเนี่ยท่าน เห็นว่าท่านยิ้มเนี่ยท่านมีเหตุอะไรหรือเปล่า คือท่านพระโมคคัลลานะท่านก็บอกว่ายังไม่ใช่เวลาที่เหมาะนะเดี๋ยว กลับไปที่วัด ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยสนทนากันท่านก็เดินบิณฑบาตกันตามปกติ บิณฑบาตรับบาตรอะไรเสร็จก็กลับไปที่วัด กลับมาที่วัดแล้วเนี่ยก็ได้เล่าต่อนะว่าท่านเห็นเปรต นะครับเปรตเขาชื่อเนี่ย อาชะคาระเปรตนะ เป็นเปรตที่มีไฟลุกท่วมอ่ะ นะก็คือท่านพระมหาโมคคัลลานะท่านจะเจอบ่อยนะพวกเปรตเนี่ยเพราะว่าของพวกนี้มันเห็นด้วยตาทิพย์ ด้วยทิพจักษุ คือมันเกิดจากกำลังฌานกำลังสมาธินะของพวกนี้ มันไม่ใช่ว่าเห็นกันด้วยตาปกตินะ ถ้าตาปกติเห็นก็คงเห็นกันหมดแล้วนะภิกษุอีกท่านหนึ่งคงไม่ได้ถามว่าท่านยิ้มทำไม นะของพวกนี้มันก็เกิดจากกำลังสมาธินะเป็นกำลังของจิต นะเมื่อท่านเห็นแล้วท่านก็ยิ้มมานะ แล้วก็นำเรื่องนี้มาเล่าเนี่ยพระพุทธองค์ท่านก็เสด็จผ่านมาก็ ถามนะว่าสนทนากันเรื่องอะไรอยู่ นะคือท่านก็ได้ยินนั่นแหละนะพระพุทธองค์ท่านก็ได้ยิน ท่านก็ยืนยันนะว่าเนี่ยท่านก็เคยเห็นเปรตตนนี้อยู่เนี่ย ตั้งแต่ในคราวนาตรัสรู้เนี่ยอยู่ใต้ต้นโพ ก็เห็นเปรตตัวนี้เหมือนกันเลยลักษณะเดียวกันเลย สูงยี่สิบห้าโยชน์ นะแล้วก็ มีไฟเนี่ยลุกท่วม นะคือถ้า เรานึกถึงสภาพตัวเองแล้วกันถ้าไฟลุกท่วมเนี่ยคงจะทุกข์กันละนะ นะคงจะทุกข์มากแล้วแหละนะสภาพเปรตอ่ะก็ทุกข์นั่นแหละทุกขติภูมินะ มันยายสภาพก็ทุกข์นะนึกอะไรไม่ออกก็ทุกข์ไปก่อน นะคือพระองค์ก็ยืนยันนะว่าเนี่ย ท่านก็เคยเห็นเหมือนกันแต่ว่าเวลาท่านจะพูดไปเนี่ยมันจะไม่ได้เกิดประโยชน์นะ ว่าท่านเห็นอะไรเพราะว่า ไม่ได้มี เป็นเรื่องราวที่เกิดประโยชน์อะไรเนี่ย ว่าเออท่านเห็นแบบนั้นนะ นี่ก็ดูตัวอย่างเรื่องราวแล้วกันว่า เวลาพระองค์ท่านสอนเนี่ยท่านไม่ได้เล่าทุกเรื่องที่ท่านเห็นที่ท่านทราบนะ เรื่องไหนเป็นประโยชน์ต่อคนฟัง ฟังแล้วมันคลายจากทุกข์ได้ มันหลุดจากทุกข์ได้ มันเป็นไปเพื่อการดับจากทุกข์เนี่ย เรื่องนั้นต้องค่อยพูด นะไม่ใช่ว่าเออแต่ก็เห็นเหมือนกัน รู้นั่นเห็นนี่นะมีคุณวิเศษมาอวดกันเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่คุณสมบัติของพระองค์ท่าน นะ แต่ก็ยืนยันนะว่าว่าเรื่องนี้จริง เพราะว่ามีพระโมคคัลลานะท่านเห็นนะท่านก็ค่อยยืนยัน ว่าเป็นอย่างนั้นแหละนะ นะคือภิกษุท่านก็สงสัยนะว่าถ้าเปรตเนี่ยเขาไปทำบุพกรรมอะไรไว้ คือถ้าทำกรรมไว้เนี่ยคงไม่ใช่กรรมดีนะ เพราะว่าเกิดในทุกขติภูมิ ท่านก็เล่ามาอยู่ว่า ก็ในครั้งสมัยก่อนเนี่ย ก็จะมีเศรษฐีอยู่คนหนึ่งนะ ตั้งแต่ยุคสมัย พระพุทธเจ้ากัสสปะเลยนะ คือนี่ ผลกรรมนะ ผลกรรมที่ คน ไม่ดีเนี่ยเคยทำไว้เนี่ย มันข้ามกันเนี่ยพุทธันดรเลยนะ นี่ไม่แน่ใจว่ากี่พระองค์นะ แต่ยุคสมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะก็ข้ามมาพุทธเจ้าโคตมะเรา นะก็ มีเศรษฐีอยู่คนหนึ่งนะ ชื่อสุมังคลเศรษฐี คือเป็นเศรษฐีนี่แหละที่เขามีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเนี่ย ท่านก็สร้าง พระคันธกุฎีถวายพระพุทธเจ้าท่าน เอาทองคำเนี่ย มาทำเป็นอิฐแล้วก็ปูไว้ ปูลาดไว้เต็มพื้นที่เลย แล้วก็สร้างพระคันธกุฎีถวาย นะคือเศรษฐีก็เนี่ยแหละ ใจบุญเนี่ยทำอย่างนี้อยู่เรื่อยๆ ถวายทานบ้าง ได้มีโอกาสทำบุญใหญ่คือสร้างพระคันธกุฎี คือสร้างเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ท่านก็ เรียกว่ากิจจาพุทธนั่นแหละ ท่านก็ถวายทานไป ก็มีอยู่วันหนึ่งนะ เศรษฐีก็บังเอิญเดินผ่านมา แถวแถววัดเนี่ยก็จะมีป่าอยู่ มีบุรุษคนหนึ่งเขา เรียกว่าเอาผ้ากาสาวะ ผ้ากาสาวะพัดแต่ผ้าย้อมฝาดเนี่ยนะ มาคลุมศีรษะตัวเองอยู่แล้วก็นอนอยู่ เท้าเนี่ยก็เปื้อนโคลนนะ เศรษฐีเจอตอนที่ว่ามัน ย่ำรุ่งแล้วเนี่ย ตอนพระอาทิตย์กำลังขึ้นเนี่ยก็ เรียกว่าเหมือนเปลยออกมาเนี่ย ว่าอ๋อนี่เจ้าคนนี้เนี่ยคงน่าจะทำงานตอนกลางคืนนะ นะคือเท้ามันเปื้อนโคลน คือจริงๆบุรุษคนนั้นเขาเป็นโจรนะ เขาก็ทำหน้าที่ลักขโมยอะไรพวกนี้ไป เขาได้ยินเศรษฐีแล้วเขาก็แค้นนะ นี่มา เหมือนว่าเศรษฐีมาพูดจาดูถูกเขาเนี่ย ก็ทำทีว่าเออเหมือนนอนหลับแต่ไม่ได้ยิน แต่ก็แค้นอยู่ในใจ พอเศรษฐีเดินผ่านไปเนี่ยก็เอาผ้าเนี่ยออกนะ มาดูที่ว่าใคร เดี๋ยวจะตามไปเรียกว่าชำระแค้นกันหน่อย นะนี่บาปกรรมเนี่ย มันเกิดเนี่ยมันจะทำได้เนี่ยอารมณ์ก็แค่ชั่ววูบเท่านั้นเอง ต้นเหตุของกรรมเนี่ยทั้งหลายเลยนะ อารมณ์ชั่ววูบทั้งนั้น แต่ตอนทำไม่รู้ตัวด้วย แต่จะบอกว่าทำแล้ว ไม่รู้ตัวไปปัดความรับผิดชอบเนี่ย อันนี้ไม่ได้นะ คือกฎเกณฑ์ธรรมชาติก็ไม่เชื่อเขาไม่ฟังเหตุผลเขารู้ครับว่าทำไปหรือเปล่า พูดก็ตามลงมือกระทำก็ตามนะไม่ ไม่ได้ฟังเหตุผลนะว่าเราจะมีเหตุผลอธิบายยังไง ถ้าทำคือทำนะทำได้ก็รับผลด้วย นี่เองนะธรรมชาติตรงไปตรงมา ก็แค้นนะ แค้นปุ๊บเนี่ยก็ตามไป ตามไปว่า ทราบเลยว่าเป็นเศรษฐีชื่อสุมังคละ มีไร่นาขนาดไหนเนี่ยก็ไปเผาไร่ เผานาของเศรษฐีนะเจ็ดครั้งด้วยกัน เศรษฐีก็ไม่รู้หรอกนะใครทำนะ เพราะเขาไม่รู้นะเขาไม่รู้จักว่าใครทำแต่ก็เผาไปนะเจ็ดครั้ง เผาเศรษฐีก็ไม่ทำอะไรนะ ก็นิ่งๆเฉยๆนะเผาอะไรมันเผาไปก็เผาไป ดับได้ก็ดับนะดับ ดับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ มันไม่ลามก็โอเคแหละ นี่คือเผาไร่ไปเจ็ดครั้ง ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเศรษฐีไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไร ก็ไปเรียกว่าเศรษฐีก็ก็มีโคอยู่เนี่ย คือเป็นเศรษฐีเนี่ยก็มีทรัพย์มากที่ดินที่นาอะไรมากเนี่ย เขาเรียกว่าสัตว์เลี้ยงสัตว์ที่เอาไว้ทำ ไร่ทำนาอะไรก็คงเยอะนะ ก็ไปตัดเท้าโคเนี่ยเจ็ดครั้ง ตัดขาโคตัดเท้าโคเนี่ย นี่ลามไปเดือดร้อนคนอื่นเขาด้วยเนี่ย นะคือ นะเจ็ดครั้งเศรษฐีก็ไม่อะไรนะ นะคือก็ไปต่อนะโจรคนนี้ก็ไปเผาบ้านเศรษฐีเจ็ดครั้งไปวางเพลิงนะ เศรษฐีก็ยังไม่ได้อะไรกับเขา คือแต่ก็พอจะรู้แล้วว่าเอ้ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้ต่อเนื่องกันเนี่ย ถ้าเป็นคนธรรมดาก็คงรู้นะว่ามีคนที่ว่าคิดไม่ดีกับเราอยู่ คิดประทุษร้ายเนี่ย เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันต่อเนื่องกัน ใครมันจะโดนเผาไร่กันเจ็ดครั้งไฟมันจะไหม้ไร่นาเจ็ดครั้งเนี่ย ตัดเท้าโคเจ็ดครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องแปลกนะนี่มาเผาบ้านอีกเจ็ดครั้ง แต่เศรษฐีก็ไม่อะไรสักทีนะโจรนี่มันก็เริ่มหงุดหงิดแหละก็เริ่มไปหา คนที่คอยทำหน้าที่อุปถากในเรือนของเศรษฐี ว่าเศรษฐีได้มีอะไรเป็นที่รักไหม คือที่ที่เขาเคารพนับถืออย่างสุดๆเลยแหละ นะคนที่ว่าทำหน้าที่อุปถากในเรือนก็บอกว่ามีอยู่ นะคือเศรษฐีเนี่ย เขาศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าท่านมากสร้างพระคันธกุฎีถวาย อยู่หนึ่งหลังนะอันเนี้ยทรัพย์มูลค่ามากเลย เอาแค่ว่าแผ่นอิฐเนี่ยก็ทำด้วยทองคำแหละนี่ยังไม่นับตัวเรือน นะอันเนี้ยรักแน่นอนนะรักสุดๆเลยแหละ โจรได้ยินแบบนี้ก็ รู้แล้วเนี่ย เป้าหมายในการเผาอันต่อไปก็เดี๋ยวไปเผาพระคันธกุฎี นะก็ไปเผาจริงๆนะ เผามอดไปหมดเลยนะเศรษฐีก็มาเห็นอยู่ว่าไฟ ลามไปหมดแล้ว มอดไปหมดแล้วยิ้มนะเห็นแล้วยิ้ม ยิ้มไม่ใช่อะไรนะปรบมือด้วยเนี่ยยกมือมาเลยปรบแป๊ะแป๊ะแป๊ะ คนที่เขาเห็นอยู่ก็อ้าวเศรษฐีสงสัยจะ สงสัยรักมากเนี่ยเห็นของที่รัก นะสลายไปต่อหน้าสงสัยไม่ปกติละ ถามนะท่านเศรษฐีเป็นอะไรไหมเนี่ย แต่ท่านเศรษฐีนั่นก็บอกว่า ก็ทรัพย์ที่ท่านถวายไว้ในพระพุทธศาสนาเนี่ยมันก็ได้ทำได้ทำไว้ดีแล้วนะ ประการแรกเลยนะท่านถวายไว้เต็มที่แล้วคิดว่าคงจะไม่ได้ถวายแบบนี้ในโอกาสต่อไปแล้ว อีกประการที่สองคือเนี่ยถ้ามันไหม้ก็ดีนะ ท่านจะได้ถวายใหม่ มีคนที่เขามีปัญญานะใช้โยนิโสมนสิการก็ได้นะในชีวิตเรา เรื่องราวความทุกข์มันก็มีเหตุให้ทำอะไรที่ มันเป็นบารมีเนี่ยที่ยิ่งขึ้นไปได้เสมอนะ นะถ้าเป็นเราเองเนี่ยโอ้โหอุตส่าห์สร้างมาตั้งนาน เอาพังไปแล้วเนี่ยทุกข์ เนี่ยมันก็ พิริพิไลไปเนี่ยในจิตเนี่ย อันนี้เศรษฐีมีปัญญามองขาดเลยว่าเออ ดีละจะได้ทำใหม่อีกหลังหนึ่ง เอาให้ดีเลย นี่คือโอกาสในการสร้างพระคันธกุฎีถวายมันคงไม่ได้มีเยอะนะ อันนี้เรียกว่าชีวิตหนึ่งได้สร้างถึงสองหนด้วยกัน นะทรัพย์เองก็มีอยู่แหละนะ นะเศรษฐีได้ยินแบบนี้ก็ สบายใจเห็นแบบนี้สบายใจเลยได้ ได้สองต่อเลยได้สร้างกันสองต่อ นะก็สร้างเสร็จ ก็ถวาย ถวายให้แก่พระพุทธเจ้าท่านก็มีจัดพิธีฉลองนั่นแหละฉลองพระคันธกุฎี สร้างถวายในเจ็ดวันด้วยกัน แต่ล่วงไปเจ็ดวันแล้วเนี่ย คือโจรก็ รู้สึกว่าขนาดนี้เป็นของที่เศรษฐีเขารักที่สุดแหละ มันยังไม่กระเทือนจิตใจเลยมันรู้สึกว่ายังไม่สาแก่ใจเลยเศรษฐีไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเนี่ย ก็จึงแนะนำกริชเนี่ยว่าจะไปแทงนั่นแหละนะ จะไปฆ่าแล้วล่ะ นะในวันฉลองเนี่ยคนก็มากันเยอะนะฉลองพระคันธกุฎีฉลองกันเจ็ดวันเลยทำมหาทานถวาย พระพุทธเจ้าเนี่ยพร้อมด้วยพระสาวกท่านตลอดเจ็ดวัน นะเมื่อวันสุดท้ายเศรษฐีก็ทำการอนุโมทนานะ ก็คือแผ่ส่วนบุญเนี่ย นะพระองค์ก็นำเรื่องราวเนี่ยให้ นะกราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านนะว่าก็ตอนนี้ก็มีคนที่ เขาเนี่ย น่าจะคิดไม่ดีไม่ร้ายกับข้าพระองค์อยู่นะ ที่ดินที่นาที่ไม่นะก็เรียกว่าโคที่โดนตัดขาตัดเท้าไป แม้แต่เรือนของข้าพระองค์เองเนี่ยรวมถึงน่าจะเป็นพระคันธกุฎีด้วยก็น่าจะเป็นคนคนเดียวกัน นะก็จึงเรียกว่าก็ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ยก็จงตกถึงแก่เขาด้วยให้เขาได้รับผลบุญนี้ด้วย ก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองอะไรกันเลย นะมีหนำซ้ำเนี่ยยังให้ผลบุญนี่มันถึงเขาด้วยเนี่ย ในคนที่เขาทำดียังไงเนี่ยมันก็ดีนะ นะคือจะมีคนเขาทำไม่ดีตอบยังไงก็ไม่เป็นไรนะทำไปเถอะนะ ก็ขอให้เจอได้ว่าเรื่องดีๆแล้วกันอันนี้ไม่ได้ประชดด้วยนะ ทำจากใจนะ คือพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสอนุโมทนาไปตามนั้นนะ คือโจรเนี่ยเขาได้ยินนะเพราะว่าเศรษฐีก็พูดท่ามกลางหมู่มหาชนเลย ได้ยินก็รู้สึกว่า ละอาใจเนี่ยโอ้โหนี่เราไปทำกับท่านเศรษฐีไว้ตั้งมาก นี่ท่านทำกับท่านขนาดนี้ท่านยังหวังดีกับเราเลยให้เราได้รับส่วนบุญส่วนกุศลนั้นด้วย ก็จึงรู้สึกผิดนะก็ได้เข้าไปขอโทษขอโพยเศรษฐีนะ ขอขมากันยกใหญ่เลย เพราะว่าทำกรรมหนักไว้มาก เศรษฐีก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ นะโจรเองก็ตามก็รู้สึกผิดเนี่ย ก็ถามว่าเศรษฐีก็สงสัยแล้วว่ามีมูลเหตุอะไรหรือเปล่า โจรเขาก็เล่าไปว่ามีวันหนึ่งเนี่ย เขาก็นอนอยู่เนี่ยนอนเอาผ้าคลุมหัวอยู่เนี่ยตรงใกล้ๆป่าเนี่ย แล้วเศรษฐีเดินผ่านผ่านมาเนี่ยแล้วก็เหมือน พูดลอยๆออกมานะว่าเอานี่สงสัยเจ้าคนนี้น่าจะทำงานกลางคืน ทำงานดึกทำงานดื่น เท้าก็เปื้อนโคลนมานอนอยู่ตรงนี้ตอนเช้านะ คือเขาได้ยินทางนี้ก็โกรธนะเศรษฐีก็ขอขมาเหมือนกัน ก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองทำถูกเนี่ยก็ขอขมาไว้ก่อนนะจะได้ไม่ติดอะไรกัน นะโจรก็จึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นขอ ว่าไปทำงานนะชดเชยแล้วกันในบ้านของเศรษฐีได้ไหม แต่คิดว่าเศรษฐีจะรับไหมเนี่ย คือจริงบางบางเรื่องถ้ามีปัญญามันต้องมีอุเบกขาตามมานะ มันไม่ใช่ว่ามีปัญญาแล้วอ๋อมาเลยนะ นะให้โอกาสกลับตัวกลับใจเศรษฐีก็บอกว่าเออไว้ก่อนเถอะนะ คือนี่ขนาดแค่เราพูด เปยเนี่ยยังไม่ได้ตั้งใจกระทบกระทั่งกันขนาดนั้นนะนี่เอากันถึงตายเลยนะเนี่ย ว่าเผาที่นา มาตัดขาโคเราด้วยตัด ที่ว่าเผาเรือนเราด้วยแล้วนี่จะเอากิจมาแทงเราด้วย คือเป็นห่วงคนในครอบครัวนะคือว่า นี่ขนาดแค่คำพูดเองนำมาอยู่ใกล้ล่ะมันเผลอมีเรื่องกระทบกระทั่งเราเนี่ย นี่คือบ้านเราเราเองนะไม่ตายกันแล้วเหรอเนี่ยมันต้องมีปัญญากำกับด้วยนะมีอุเบกขากำกับด้วย มันไม่ใช่ว่าเมตตานะ มาเลยนะกลับตัวกลับใจให้โอกาสเป็นเรื่องดีนะ เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่า ก็ต้องใช้อุเบกขาในคอยกำกับไว้ อุเบกขามันคือความสมเหตุสมผลน่ะ มันทำแล้วมันจะเดือดร้อนใครหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเราก็เมตตานะเมตตาไปเถอะสุดท้ายเป็นภาระคนอื่นเขา คนอื่นเขาได้รับความเดือดร้อนนี่ก็ไม่ถูก นะท่านก็ บอกว่าอย่าพึ่งเลยดีกว่านะถูกแล้วก็ปัดปฏิเสธไป ต่างคนต่างอยู่ดีกว่านะก็ให้เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ นะแล้วต่อกันนะนี่เศรษฐีให้อภัยนะไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองอะไรเลย แต่ผลกรรมที่ทำมันก็ต้องได้รับ ถ้าถามว่า อาชาคาระเปรตเนี่ย ก็เนี่ยแหละนะ เป็นโจรที่เคยทำกรรมไว้นะ เกิดมาเนี่ย ละจากอัตภาพนั้นไป นี่ขนาดที่ว่ากรรมมันเบาเลยนะ คือก่อนจะมาเกิดเป็นเปรตเนี่ย ไปเกิดเป็นสัตว์นรกก่อนเนี่ย ในมหานรกเลยแหละ คือทำกรรมไว้เยอะนะ อันเนี้ยที่มาเป็นเปรตเนี่ย เศษกรรมแล้ว เศษกรรมที่เหลือนะ นี่ นี่เศษแล้วนะ ต้องนึกดูว่าเนี่ย เวลาคนทำกรรมไว้เนี่ย เขาไม่รู้ตัวแต่ว่าเขาทำอะไร ทำกรรมชั่วนะนะ พูดไม่ดีบ้าง ทำไม่ดีบ้าง ไม่มีใครบอกเนี่ย ไปรู้กันอีกทีเป็นยังไงเนี่ย ก็เสวยผลกรรมไปแล้ว ไอ้ทีนี้เราออกไม่ได้เลย มันออกกันยาก เพราะว่ามันไม่รู้ว่าบุญทำยังไง นะเปรตจึงทำได้แค่ขอเนี่ย ขอส่วนบุญส่วนกุศล ซึ่งเรื่องราวตรงนี้ก็เป็นอะไรที่เราฟังไว้เนี่ยได้หลายแง่นะ ตรงที่ว่าอะไรที่มันเป็นบาปเป็นอกุศลเนี่ยเลี่ยงไว้ให้ไกลเลย พอมันถึงคราวที่ทำไปแล้ว มันถึงคราวที่บาปกรรมมันให้ผลนะ มันเอาไปจนแบบว่ามันกลับมาไม่ได้เนี่ย มันยากนะ นั่นแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือเปรตพวกนี้เขาต้องอาศัยนะ ถ้าเป็นเปรตเนี่ยต้องอาศัยส่วนบุญส่วนกุศลจากญาติเท่านั้น เขาทำเองไม่ได้ แล้วเรื่องราวที่น่ากลัวคืออะไร ไม่เคยมีนะ ไม่เคยมีว่าเราเองเนี่ยเกิดมาไม่มี ไม่มีญาติที่เท่าตายไปแล้วจะไปเป็นเปรต ไม่มีเลยนะ ทุกคนเนี่ยมีหมดแหละ เพราะว่าการเวียนว่ายตายเกิดนี่มันนับภพชาติไม่ถ้วน ไม่มีละญาติที่ไม่ได้เป็นเปรตอะไม่มีนะ เพราะนั้นทำบุญทำกุศลทำคุณงามความดีอะไรไว้ ก็นึกถึงญาติพวกนี้ได้นะ อย่างน้อยเขาจะได้รับในความสุขอะไรขึ้นมาสักหน่อยนึงมันก็ยังดีนะ เพราะว่าเขาทำได้แค่หน้าที่ต้องอิงอาศัยนะ ทำเองก็ไม่ได้ ต้องขอแล้วขอก็ได้จากญาติเท่านั้นด้วยนะ นี่ก็นำบุพกรรมมาเล่ากัน ว่านี่ขนาดทำแล้วสำนึกผิดแล้วให้อภัยแล้วแต่ผลเนี่ย มันก็ยังเกิดอยู่ดีนะ อันนี้แค่เศษกรรมก็ทำให้มาเกิดเป็นเปรตต่อเนื่องนี่ต้องไม่รู้ว่าอีกนานขนาดไหนนะ นะนี่ก็ข้ามมันเนี่ยอยู่ในทุกขติเนี่ย นี่เมื่อกี้พุทธันดรไม่รู้แหละ แต่ว่าเอาแค่พุทธันดรเดียวมันก็นานจนนับไม่ถ้วนแล้วล่ะ นี่ข้ามพระพุทธเจ้ากันเลยนั่นเองนะ นี่ก็นะบุพกรรมมาเล่ากัน อะไรที่มันเป็นบาปเป็นอกุศลเว้นไว้เลย อันไหนที่มันเป็นเรื่องดี ให้ทานรักษาศีลเนี่ย จะเห็นว่าถ้าเศรษฐีนะ คือใครมาทำอะไรเนี่ย ทำท่านไม่ได้เลย แต่อันนี้คนทำดีนะ ทำดีและทำดีจริงด้วย แต่ไม่ได้ทำดีแบบว่าเออหวังผลนะ เอออยากดี ดีนิดดีหน่อยก็พึงพอใจแล้ว ไม่ใช่ อันนี้มันดีแต่ก้นบึ้งเลยนะ คนเขามาทำอะไรไม่ดีเนี่ย มันชนะได้หมดนะ จะเห็นว่า โจรเขากลับใจได้เพราะคุณงามความดีของเศรษฐีนะ นึกดูว่าถ้าเศรษฐีเขาเนี่ย ไม่ได้นึกเผื่อแผ่ไว้โจรไม่รู้จะไปกลับใจยังไงเนี่ยผล กรรมมันน่าจะหนักกว่านี้นะหนักกว่านี้ตรงที่ว่า เขาก็ไม่ได้มีความสำนึกเนี่ยก็อาจจะทำอะไรที่มันมากกว่านี้ก็ได้ นะนี่เรียกว่าคนดีเนี่ยช่วยคนรอบตัวได้เยอะนะ เพราะฉะนั้นก็ทำไปนะคุณงามความดี เราทำทานเนี่ยคนก็เห็นเราให้เขาก็ให้ตาม คนเขาเห็นเรารักษาศีลเขาก็ทำตามเนี่ย นะทำแล้วเผื่อแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลใจมีเมตตาเนี่ยมันก็ช่วย ไม่ใช่ช่วยแค่ตัวเองเท่านั้นนะช่วยคนรอบข้างเขาด้วยเนี่ยบางทีมันเปลี่ยนจิตใจกันได้เลย เนาะนี่ก็นำธรรมะเรื่องราวมาเล่านะในครั้งสมัยพุทธกาล ว่าความน่ากลัวของ เวรกรรมเนี่ย น่ากลัวมากนะ เกิดในทุกขติเนี่ยมันไม่แน่ไม่นอนหรอกเพราะว่าชีวิตหนึ่งเนี่ย คนเรามันก็ปนกันนะเดี๋ยวทำบาปบ้างเดี๋ยวทำบุญบ้าง คือสำคัญเลยก็ต้องเจริญกรรมฐานไว้นะ เพราะว่า บุญที่มันยิ่งใหญ่กว่าการเจริญกรรมฐานไว้เนี่ยจนถึงวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย เนี่ยมันไม่มีแล้วนะ ยิ่งใหญ่ขนาดที่ว่าปิดอบายได้เนี่ย เนี่ยบุญจากการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ทำเป็นผลนะสำคัญคือค่อยๆก้าวไป ในแต่ละวัน อะไรที่มันเป็นบุญเป็นกุศลก็อย่าได้ขาดนะทานศีลภาวนาอย่าได้ขาด นะนี่ก็พอสมควรแก่เวลาเนาะนะเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้